Zombie Apocalypse.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PB Finland Channel นะครับผมวันนี้เราพาคุณแม่นะครับผมแม่มานมากินสเต็กนะครับผมเพื่อนมาเพื่อนอยากกินสเต็กมาซาน แต่เกาคืออยากกินตลาดแต่ก้อยแต่มือนี้มี feel อยากกินสเต็กนะครับผม
ร้านไม่ได้กระเป๋าสวยงามบ่พอ
<laughs>
ท้องแล้วจักเดือนแล้วอ่ะ
เก้าละค่ะ
วันนี้ก็เพิ่นขึ้นพ่ออยากกินสเต็กนะครับผมก็เลยพามาทานสเต็กนะครับผมอารมณ์คุณแม่แปรปรวนอยากกินสเต็กชะยังนะครับผม feel ฝรั่งกับมานะครับผมรอบก่อนอยากกินพิซซ่าเนาะรอบนี้ก็อยากกินสเต็กชะยังก็ว่ากันไปพี่น้อง สร้างระบบเธอ สร้างมาเป็นได้ป่ะสเต็กไม่เคยกินเทื่อ
เอาแบบใดจ้า
อันมาแข็งมาแข็งนั้นคืออย่างอันนุ่มๆเนี่ย
อันใดก็ค่ะ สันคอ
แบบติดมันติดมันชั้นคอบอกเขาเอิญ
ค่ะเป็นหมู
สันข้อแบบ
ถ้า ribeye นี่เนื้อข้อขุนค่ะ
อันนี้สันข้อป่ะค่ะ
บ่ค่ะ ตัวนี้เป็น pork chop จะมีกระดูกค่ะ ตัวนี้สันคอค่ะจะนุ่ม
ผมไม่ได้แบบนุ่มๆแม่เพื่อกินแบบนุ่มๆแบบ
นุ่มๆสเต็กสันคอ
เอาสเต็กสันคออันหนึ่ง
ค่ะ
สันคอสอง
สันคอสอง
เป็นสันคอสองค่ะ
อันแบ็กเลยเอาไหมอันแบ็กเอาไหม
ปลาข้างมีป่ะค่ะปลาคังลวกปลา
มีค่ะ
ปลา
คังลวกจิ้ม
ปลาคังลวก
คังลวกจิ้ม
แล้วก็เอาอะไรอีก
มาสองคนพี่น้อง มาสองคนหวานๆประสานเสียงดังแป๊ดนะครับผม
ต้มไหม
ต้มยัง
มีต้มยำพวงไข่มีต้มแซ่บกระดูก
อ๋อไม่ทานเผ็ด เจ็บท้องไม่ค่อยเจ็บไม่ท้องไม่ค่อยดีช่วงนี้ เธอเอาเลย สิซิมน้ำโยแต่ว่ากินน้ำลายไปดอกเจ็บท้อง
เอายำดีกว่า มียำอะไรบ้าง
ยำจะมียำรวมทะเลยำโชกุนบ่เป็นทั้งคุณบ่ลูก
ว่าจะไปกินเนื้อย่าง แบบว่าฝาดที่ร้านสเต็กนะครับผมเพิ่นอยากกินก็เลยพามากินตอนแรกว่าจะไปกินเนื้อย่างว่าซ่าน
โอ้ม่วนม่วนเนาะ
<laughs>
ยำ
โอ้ยจะเป็นขี้ดังรถกระได
โอ้ยนี่บอก
สร้างซุ่มขี้ทอดังๆนี่
ยำรวมทะเลอยู่ทางในจึงบ่ได้มีเสียงโลดเด้
อีพี่น้อง บัวเพิ่นอยากได้แบบบรรยากาศธรรมชาติร่มธรรมชาติ <laughs> ลมเย็นๆนะวันนี้อากาศดีแฮงมื้อนี้ ฝนตกแล้วก็ลมพี่น้องลมหน้าหนาวกำลังจะมาแล้วช่วงนี้
เอายำวุ้นเส้นแหละ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้น
เอาอะไรไหม
สนิทก่อนมันได้เฟรนช์ฟรายนำบ่นี่
ดาวหมอลำ
เมื่อกันได้ประพานมาดีค่ะ
ได้บ่ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับไอติม
ขอบคุณค่ะ จ้าค่ะ
เขาได้เฟรนช์ฟรายนำบ่
หมูหน่อยเด้อหมูหน่อย
ถามเพิ่นนี่
ได้ได้
เอาอันนี้มากินบ่นี่ คือเอาสำนักก่อนเนาะ
อืมแค่นั้นก่อนก็สั่งเพิ่ม
เอาแค่นั้นก่อนครับผม กินเสียถูกไหม น้ำลายแตกหิวเข่าวแหมบอกเป็นถอดไว้เด้อ หิวอีหลีพี่น้องว่าจะไปกินได้ยังหิวอีหลี
เอาน้ำแข็งไหม
ฮะทานน้ำแข็งอยู่ เสิร์ฟดิเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟให้เฮียดิ
อาปาก
เด็กเสิร์ฟ สาวเสิร์ฟคืองามแต่ว่าคือผู้งามแต่ว่า
สิมาเด็กเสิร์ฟอย่าง
ใส่ทอง ว่าเป็นคนมีทอง
ยังเป็นสาวอยู่ไงยังขายได้อยู่
อย่างก่อนนะ
ยังขายได้อยู่
ขายเพื่อนนะหนูใครที่อยากแค่จะหล่อน
กระซ่าง
แกไปขายที่ล่ะฉันก็จะไปขายให้กัน
จ้า
แค่ไปขายเลย ใส่น้ำเฮียอยู่ใส่น้ำเฮีย
เอาเฮียเอาเฮีย
เออเอามาให้เฮียเนี่ย <laughs> เฮียนะครับผม <laughs> ซิมน้ำกันว่าแสบว่าน้ำมะพร้าวนี่
แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ล่ะ
แสบอีหลีนะมะพร้าวลิ้นไห่นี่แสบอีหลีบ่คือบ้านไหนเลยเข้มขี้มือ
แซ่บที่สุด ฉันน่ะอร่อยที่สุด
ก็ ตอนนี้ก็ มากินสเต็กนะครับผมที่อำเภอเลิงแถวบ้านนะครับผมฟ้าวกิน ก่อนจะคลอดแต่ไม่ได้กินนะครับผม กินได้อยู่แต่ว่ากินของมาของบอกมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรอ
ก่อนจะคลำ
คาร่ำมันวะของมาของรองกินมาได้ โอเคเฮาจะมารอว่าจะมาตอนไหนนะครับผมแล้วตอนนี้ก็หิวข้าวแห้งอีหลีพี่น้อง หิวแห้งแบบลอยพลังสุดพลังโหลด
สุดพลังที่จังได๋มันหามื้อแลงเจ็บท้องเจ็บหยัง
ยังก่อนนะ
มันหามื้อแลงเจ็บท้อง
เอาเจ็บท้องกลับไปหาหมอ อีน้องลาต้องไปหาหมออ๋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 อ ยำอะไรเนี่ย
ยำวุ้นเส้น
กับอะไร
กับปลาคังลวก
ปลาคัง ปลาเก็บเงินปลาคัง
ปลาคังลวกจิ้ม
ไม่มีกระดูกไม่มีกากเลยปลาคัง
อืม ปลาแม่น้ำโขงอร่อย
อร่อย บ่ กินหลายๆน้อยตายพากินแซ่บ ปลาคัง ตอนนี้สเต็กไม่มานะครับผมรอสเต็กก่อน มาแล้วพี่น้อง
เอาเสียจานนี้นะ
สเต็กมาแล้วจ้า สเต็กยั่วๆมาแล้วบ่เคยกินเจอนี่พี่น้อง
เป็นยังไงนี่
อย่ามาแอบ ไปกินบ่อยอยู่น่ะ
ไม่ได้กินโดนละ
ตอนนี้มันเคยกินเจอตัว
อย่ามาแอบ อยู่เมืองนอก
อีหลี อยู่นอกกินแบบฝรั่งแหม
เอาอยู่เมืองนอก
ฝรั่งยโสธร คือคักเลยปะ
กับหมูย่างบ้านเขาดีๆนะพี่น้องเอ้ย
กินขนมปัง ขนมปังจำเธอได้นี่
หืม
ใช่ปะ ไฮโซ ไฮโซยโส
มันนิ่มดี สันคอ
อร่อยอยู่นะ แซ่บอยู่เนาะ กินสเต็ก บอจ้า จำเจียว อืม อืม ขนมปัง อืม
โอ้ย
อืม ชอบปลอมชุด ยำวุ้นเส้น
อร่อยไหมสเต็ก
อร่อยอยู่นะ ฉันกินตอนไงผมบอกฉันก็เขียนมา
ก็สิตอนใหญ่ตัว เบียร์ลอง
อืดไต หรือเบียร์ ฟองอืด
เอ้า ว่าอยู่ใส่เหมือน
เรื่องเงี้ย
อืม
จานก็อย่าง อืม
มาเด้อพี่น้อง ฉันบอกว่าขอข้าวสวยจานหนึ่งฉันมาแล้ว ลืมไหมบอก
ลืม มันอิ่มมันติวสิมา
อืม เลยสิบ่ได้กิน กินก็บ่กินซั่นตั่ว อาหารฝรั่งเนาะสเต็กกับขนมปังบัดนี้ไหม
ลวกปากขิงนะพี่น้องไอ้ยลวกปากข้างนะพี่น้อง
อืม ฮะ
ครับ
ตลาดเริ่มเก่าบ่คะ อยู่ทางนี้ค่ะ
ตรงไปเลยครับ
บ่ไกลค่ะ
โลนึง
อยู่ตรงข้ามกับโลตัสหน่อยค่ะโลตัสจะอยู่ขวามือค่ะค่ะ ตลาดเก่าว่าซั่น
ไม่แต่ไม่ค่อยพื้นที่อะอาจจะแบบมาเที่ยวแล้วเขามาใส่มาซื้อของนะ
อืม นี่เอาไปพาไปส่งค่ะ โรงพยาบาลเริ่ม นี่เธอท้องปั้นที่แบบ
หืม เป็นยังนะ
ท้องปั้น
เอา
แข็งกระเดยอยู่นั่น
ท้องปั้น กินเขาอยู่กับปั้นแบบนี้
มวนออกหูได้เนาะ
ตอนนี้ท้องปั้นแล้วนะครับกินข้าวอยู่ก็ท้องปั้นแล้ว มือแรงออกหรือเปล่าเนี่ย
เอาออกมาแรงนี่เด้อ
นั่นแหละครับ
กินกันพี่ แต่มันไม่ได้กินข้าว ก็กินบ้าง
กินข้าวด้วยน้องยังหิวนาริตะยังหิว
ก็ข้าวหน่อย
หืมอิ่มน่ะ กินมาลง แน่น กินอันกินมันมันนั่นสิไหมเนื้อเยอะยังสิย่อยยากดิ ต้องกินดีถอปลาชัมมิ่ง นาซา
Zombie Apocalypse.